เนี่ย เราจะเรียนกันว่าระบบเสียงภาษาจีน คืออะไร หรือคำที่เราคุ้นเคยกันอะพินอินคืออะไรนะฮะเรามาดูกันว่า พินอินนั้นคืออะไร ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยเรียนภาษาจีนน่ะเราจะต้องเรียนพินอินเราจะต้องเรียนตัวจีนนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะทีนี้บทเนี้ยเราจะมาดูกันว่าไอ้คำว่าพินอินน่ะมันคืออะไรกันแน่นะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้กันนะฮะ บทนี้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าพินอินคืออะไร และทำไมเราต้องเรียนพินอินมันมีบทบาทมันมีความสำคัญยังไงฉันไม่เรียนได้ไหมอยู่ดีฉันแบบเฮ้ยฉันอยากเรียนพูดฉันไปพูดเลยได้ไหมฉันไม่เรียนพินอินได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะ อยากให้ทุกคนเข้าใจพินอินว่าคืออะไรทำไมต้องเรียนเนาะบทนี้ ส่วนต่อมาข้อที่2วัตถุประสงค์ของบทนี้ก็คืออยากให้ทุกคนบอกได้ว่าเฮ้ยไอ้คำว่าพินอินอ่ะมันประกอบไปด้วยอะไรจริงๆอันนี้อาจารย์มีวงเล็บไปให้ว่ามันประกอบไปด้วยเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใช่แบบนี้ไหมนะฮะแล้วก็ อย่างที่3คืออยากให้ทุกคนแยกแยะออกว่าไอเสียงพินอินกับตัวอักษรจีนมันเหมือนหรือไม่เหมือนกันนะฮะให้แยกได้นะฮะ โอเคขอ3ข้อนะคะในบทนี้ที่อยากให้ทุกคนรู้คือ1เข้าใจว่าพินอินคืออะไรและทำไมต้องเรียนพินอิน2ส่วนประกอบบอกซะหน่อยว่าส่วนประกอบของพินอินนะมันมีอะไรบ้าง3คือสามารถแยกแยะระหว่างตัวอักษรจีนกับพินอินได้เนาะทีนี้เราไปดูกันว่าพินอินคืออะไรอาจารย์เปลี่ยนสไลด์นิดนึงนะ พินอินคืออะไรเรามาดูกัน เล่าก่อนว่าในภาษาจีนเนี่ยนะฮะเนื่องจากประเทศจีนก็วิวัฒนาการมา 5,000 6,000 กว่าปีใช่ไหมคือมีอายุมาแบบอารยธรรมจีนมายาวนานมากและสิ่งสำคัญ ในส่วนที่เป็น ตัวสะท้อนให้เห็นว่าวัฒนธรรมจีนมันเจริญรุ่งเรืองนั่นก็คือตัวอักษรใช่ไหมและที่ตัวทีนี้ตัวอักษรจีนที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็คือลักษณะหน้าตามันจะเป็นเหมือนแบบ เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนหนึ่งนะอาจารย์หาปากกาแป๊บนึง โอเคเจอละเนี่ยเราจะเห็นว่ามันหน้าตาเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วแบบถามว่าเฮ้ยเราเป็นคนต่างชาติที่มาเรียนภาษาจีนน่ะเราจะอ่านมันออกไหมคำตอบก็คือ อ่านไม่ได้เฮ้ยมันคืออะไรยึกยือยึกยือเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แบบนี้มันคืออะไร ไอตัวลักษณะนี้นะฮะเราจะเรียกกันว่าตัวอักษรจีนนะฮะหรือภาษาจีนเขาจะออกเสียงกันว่าฮั่นจื้อฮั่นจื้อ ตัวแบบนี้เราเรียกว่าตัวอักษรจีนนะฮะตัวอักษรจีน ซึ่งอาจารย์ก็เล่าต่อหน่อยว่าตัวอักษรจีนเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาแบบหลายยุคหลายสมัยมากตั้งแต่ราชวงศ์แรกๆของเขาเลยตั้งแต่สมัยก่อนเลยอารยธรรมเขาเก่าแก่มากเลยนะทุกคน ตัวอักษรจีนดั้งเดิม แต่เดิมมานะฮะทุกคน มันแบบว่า เป็นตัวอักษรที่เขียนบนแบบกระดูกสัตว์หรือแบบเขียนบนกระดองเต่าทุกคนเขาจะเขียนแบบนั้นเลยเขียนบนกระดูกสัตว์เขียนบนกระดองเต่ามันก็เป็นตัวอักษรที่เริ่มต้นจากการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติอะแล้วแกะออกมาเป็นภาพเป็นสัญลักษณ์อย่างเช่นว่า เขามองเห็นพระอาทิตย์เป็นแบบเอ้ยพระอาทิตย์จริงๆเขาอาจจะไม่ได้มองเห็นแบบที่เราอาจารย์วาดนะฮะสมมติอันนี้เป็นพระอาทิตย์เขามองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นดวงกลมๆมันมีแสงใช่ไหมแล้ววิวัฒนาการพระอาทิตย์มันก็เป็นแบบเนี้ยทุกคนคิดแล้วเขาต้องไปเขียนบนกระดองเต่าไปเขียนบนเหลี่ยมๆเงี้ยก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยคือแรกเริ่มเดิมทีมันก็คือเป็นการจดจำที่มนุษย์ หรือชาวจีนเนี่ยเขาต้องการแบบถ่ายทอดสัญลักษณ์หรือภาพที่เขาเห็นให้กลายเป็นตัวอักษรเพื่อที่จะสื่อสารกันในแวดวงกลุ่มเขาในสังคมเขาด้วยกันหรือต้นไม้แบบเนี้ย เขาเห็นเขาก็ถอดมาเป็นต้นไม้แบบเนี้ย แบบนี้เราจะเรียกกันว่าตัวอักษรภาพนะฮะเราจะหาให้ดูเดี๋ยวอาจารย์หาให้ดูเราชื่อเนี่ยแปลว่า อาจารย์นะฮะทุกคนเผื่อใครไม่รู้เนาะ บางทีเผื่ออาจารย์เผื่อพูดว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อนะฮะ นี่ นะฮะตัวอักษรจีนเนี่ยจริงๆมันมีวิวัฒนาการมาแบบหลายรูปแบบมากเขาก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามราชวงศ์ตามการปกครองต่างๆแล้วแต่ว่าผู้นำในยุคนั้นเขาฮิตแบบไหนฮิตทรงกลมฮิตทรงเหลี่ยมอะไรแบบนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนกันไป และเริ่มเดิมทีอย่างที่อาจารย์บอกว่า ตัวอักษรจีนน่ะ มันเป็นตัวอักษรภาพใช่ป่ะอย่างไอ้ตัวเนี้ย เป็นรูปไก่นะทุกคนดูออกป่ะเริ่มจากซ้ายสุดนะซ้ายของอาจารย์ ขวาของทุกคนไหม เริ่มจากซ้ายสุดที่มันเขียนว่าอักษรกระดองสัตว์เนี่ยนะอักษรกระดองเต่าเขาก็ลอกเลียนแบบมาจากรูปสัตว์ จากนั้นก็วิวัฒนาการไปตามรูปแบบตัวอักษรนะตัวอักษรสำริดคือไอ้ที่มันเขียนบนตัว โลหะพวกทองเหลืองอะไรสักอย่างเป็นระฆังเป็นกระถางธูปเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรจีนสลักอยู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอักษรเจียวจ้วนลี่ชูไคชู เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะฮะปัจจุบันตัวที่เราเรียนกันอยู่นะฮะตัวจีนที่เราจะต้องเรียนกันนะเราจะเรียกกันว่าตัวอักษรไคชูนะฮะทุกคน ลักษณะตัวอักษรแบบเนี้ยคือเราเรียกว่าตัวอักษร จีนฮั่นจื้อนะฮะ ก็วิวัฒนาการมาจากตัวอักษรภาพนะฮะ นอกจากภาษาจีนมันจะเป็นตัวอักษรภาพนะฮะปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าบางคำเนาะถ้ามันนำมาทำมากๆมันก็อาจจะไม่สามารถถ่ายทอดเป็นตัวอักษรภาพได้ดังนั้นคนจีนเขาจะมีวิธีการสร้างตัวอักษรเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าตัวอักษรจีนมัน สร้างได้แบบไหนบ้างนอกจากตัวอักษรภาพเนาะบางทีเขาอาจจะสร้างแบบ ข้างหน้าบอกความหมายข้างหลังบอกเสียงอ่านหรือแบบว่าเป็นสัญลักษณ์หรือ ผูกความหมายอะไรแบบนี้ฮะเขาก็มีการสร้างของเขาไปทีนี้มาถึงประเด็นของเรากันบ้างดีกว่าว่า ไอ ตัวจีนเนี่ยไอตัวฮั่นจื้อเนี่ยแน่นอนว่าเราเห็นเราไม่เคยเรียนมาก่อน เราอ่านไม่ได้ฮะและอะไรที่จะสามารถทำให้เรารู้ว่าตัวจีนตัวนั้นๆน่ะ มันอ่านว่าอะไร นะฮะ หรือมันพูดว่ายังไง สิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่าพินยินนะฮะ บางคนบอกว่าเฮ้ย อาจารย์มันคือพินอินไหม บางคนก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์แต่หนูเคยได้ยินมาว่าพินยินนะสรุปมันพินอะไรกันแน่ ได้สองแบบเลยทุกคนทุกคนจะเป็นอินหรือยินก็ได้นะฮะเสียงตัวนี้มันคือเสียง กึ่งกึ่งออ่างยอยักษ์นะฮะพินอินก็ได้พินยินก็ได้นะฮะแล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าที่ฮิตในปากหมู่นักเรียนนักศึกษาชาวไทยก็จะเป็นพินอินนะ พินอิน นี่แหละไอตัวคำว่าพินอินนี่แหละ มันจะช่วยให้เราอ่านตัวอักษรจีนได้ทุกคนก่อนอื่นเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะภาษาจีนสิ่งที่สำคัญที่เราคนเรียนจีนเราจะต้องรู้หนึ่งก็คือตัวอักษรจีนนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าฮั่นจื่อ ฮั่นจื่อนะฮะถามว่าเราจะรู้เมื่อไหร่เดี๋ยวตอนเราเรียนคำศัพท์ เรียนประโยค เรียนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็จะตัวอักษรจีนตัวอักษรจีน เราจะต้องจำอย่างเดียวทุกคนจำเท่านั้นถึงจะ รู้ว่าความหมายคืออะไร แต่สิ่งที่จะทำให้เราอ่านตัวอักษรจีนได้ก็คือสิ่งนี้เลยก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าพินอินพินยินหรือภาษาไทยเราแปลว่า สัทธอักษรนะฮะสัทธอักษรแล้วก็วงเล็บภาษาจีน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัทธอักษรภาษาจีนคืออะไรนะฮะทุกคนทำไมฉันจะต้องเรียนฉันไม่เรียนได้ไหม พินอินคืออะไรทุกคนเดี๋ยวอาจารย์อ่านตามสไลด์ให้ทุกคนฟังก่อนแล้วเดี๋ยวสรุปบรรทัดสุดท้ายใครที่เป็นแบบว่า เฮ้ยฉันฟังเยอะไม่ได้ไปฟัง อีกประมาณ1 นาทีข้างหน้านะตอนนี้ก็หลับตาฟังไปก่อนนะฮะพินอินเนี่ยเขาบอกว่ามันคือระบบในการถ่ายถอดเสียงภาษาจีนมาตรฐานภาษาจีนมาตรฐานคืออะไร ภาษาจีนมาตรฐานหมายถึงว่าเป็นภาษาจีนที่ใช้ในราชการภาษาจีนที่มันเป็นภาษามาตรฐานภาษา ที่ใช้ในการสื่อสารทางราชการนะฮะเขาจะเรียกว่าผู่ทงฮว่า ผู่ทงฮว่านะฮะ ทีนี้ถามว่า เฮ้ยแล้วมันมีภาษาจีนไม่มาตรฐานด้วยเหรออาจารย์มันมีภาษาจีนแบบอย่างอื่นด้วยเหรอเราซื้อ มีฮะทุกคนอยู่ในไทยเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยฉันพูดจีนแต้จิ๋วได้ฉันพูดจีนฮกเกี้ยนได้ฉันรู้จีนแคะฉันรู้จีนไหหลำอะไรพวกนี้ ใช่แล้วทุกคนภาษาจีนน่ะมันมีหลากหลายสำเนียงมากทุกคนเนื่องจากว่าคนจีนเขาแบบประเทศจีนกว้างใหญ่ใช่ไหมมีหลากหลายชนเผ่าแต่ละชนเผ่าก็มีภาษามีอะไรของเขาไปทั้งนั้นใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นฮกเกี้ยนอะไรนะเซี่ยงไฮ้ ไหหลำแคะฮ่องกง ไต้หวันอะไรพวกนี้เขาจะมีสำเนียงของเขาใช่ไหมทุกคนดังนั้นประเทศจีนในช่วงเขา <coughs> ปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยต้อง สร้างตัวอักษรสร้างเสียงสร้างสำเนียงที่ มันต้องเป็นหนึ่งเดียว มันต้องเป็นมาตรฐานของการใช้ทั้งประเทศ เราจะเรียกสำเนียงนั้นว่าสำเนียงของปักกิ่งนะฮะ เป่ยจิง เนื่องจากว่าปักกิ่งเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ เป็นเมืองหลวงเนาะเป็นศูนย์กลางของการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศจีนนะฮะและสำเนียงต่างๆเนี่ยก็จะรวมจากสำเนียงทางปักกิ่งสำเนียงทางตอนเหนือนะฮะซึ่งพอเป็นปักกิ่งเนี่ยเป็นราชการเป็นเมืองหลวงเป็นภาษาจีนมาตรฐานแล้วนะฮะเขาก็เลยเรียกกันว่าภาษาจีนมาตรฐานจะต้องอิงจากสำเนียงของปักกิ่งหรือที่ทุกคนมักจะได้ยินว่าภาษาจีนกลางภาษาจีนกลางในที่นี้ไม่ใช่ว่า มันอยู่ตรงกลางของประเทศแต่หมายถึงภาษาที่มันใช้เป็นมาตรฐานในการสื่อสารนะฮะใช้เป็นมาตรฐานในการสื่อสารเป็นภาษาราชการนั่นก็คือภาษาปักกิ่งนั่นเองนะฮะทุกคน ดังนั้น ภาษาจีนที่เราจะเรียนกันตั้งแต่วิชานี้ไปจนถึงวิชาอื่นๆนะฮะเราจะไม่ได้เรียนสำเนียงอื่นเลยนะฮะทุกคนไม่ว่าทุกคนจะรู้แต้จิ๋วรู้ไหหลำรู้ฮกเกี้ยนอะไรมาเราจะไม่ได้เรียนสำเนียงเหล่านั้นแต่เราจะเรียนเป็นสำเนียงของภาษาปักกิ่งนะฮะก็คือภาษาจีนมาตรฐานหรือที่เราเรียกว่าผู่ทงฮวา ผู่ทงฮวานะฮะ โอเค ยาวมากนะฮะอาจารย์ก็จะเกริ่นยาวหน่อยทีนี้มาต่อทุกคนเขาบอกว่า ไอ้ พินอินนะมันคือตัว ถ่ายถอดเสียงภาษาจีนพูดง่ายๆก็คือเอาเสียงภาษาจีนนะถอดออกมาถอดแล้วไปทำอะไรถอดด้วยตัวอักษรโรมันตัวอักษรโรมันคืออะไรก็คือแบบ ภาษาอังกฤษที่เราใช้กันนี่แหละนะทุกคนนะ ตัวอักษร A B C D E F G อะไรพวกนี้นะฮะให้พูดให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะก็คือ เขาถอดเสียงเป็นตัวอังกฤษนะฮะ แทนความ หมาย แทนความหมายของพินอิน หมายถึงว่าความหมายของพินอินเนี่ยพอแปลรวมกันปุ๊บนะฮะมันจะแปลว่าการรวมเสียงเข้าด้วยกันหรือหมายถึงแบบการประกอบเสียงเข้าด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่ามันรวมอะไรเข้าด้วยกันมันประกอบอะไรเข้าด้วยกันนะฮะสรุปก่อนทุกคนสรุปก่อนที่เราจะไปไกล สรุปนะฮะเราจะสรุปสั้นๆว่าตัวพินอินก็คือ เอาตัวอักษรภาษาอังกฤษ ไปทำให้เราอ่านตัวจีนได้ เอาตัวอักษรภาษาอังกฤษไปทำให้เราอ่านตัวจีนได้นะฮะ นี่ พินอินก็คือระบบถอดเสียงภาษาจีนกลางเป็นตัวอักษรโรมันนะฮะซึ่งพินอินเนี่ยแปลว่าเรียงเสียงรวมเสียงหรือประกอบเสียงก็ได้นะฮะ นี่เลย สรุปอีกรอบนึงนะพินอินคือ เอาตัวภาษาอังกฤษไป ถอดตัวจีนพวกนี้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะฮะ แล้วก็คำว่าพินอินเนี่ยมันแปลว่า รวมเสียงประกอบเสียงหรือเรียงเสียงก็ได้นะฮะ โอเคทุกคนเข้าใจไหมฮะเนาะ ก็คือเราจะเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษพวกนี้ ไปถอดเสียงภาษาจีนตัวอักษรจีนให้เรารู้ว่าตัวอักษรจีนนั้นๆน่ะมันอ่านว่าอะไรนะฮะ เขาก็ยังบอกต่อว่าพินอินเนี่ยมันคือตัวช่วยให้เราอ่านออกเสียงภาษาจีนได้อย่างถูกต้องเพราะว่าบางครั้งเนี่ย การใช้ภาษาไทยในการอ่านคำจีนมันอาจจะทำให้เราอ่านแบบผิดเพี้ยนไปได้นะฮะหรือว่ามันไม่ถูกต้องชัดเจนคือ มันอาจจะแบบเฮ้ยสำเนียงมันไม่ได้หรือแบบบางตัวภาษาไทยไม่มีมันจะออกว่าอะไรซึ่งนักเรียนไทยส่วนใหญ่บางคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนก็จะชอบเขียนว่าแบบ ชอบเขียนด้วยภาษาไทยเนาะแทนเสียงอ่านเช่นนี อย่างเงี้ยอ๋อนอนี ฮาวเงี้ยซึ่งถามว่าจริงๆเสียงมันได้ไหมนีฮาวนี้ฮาวเนี่ยนะฮะมันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีบางเสียงที่ คนจีนมีคนไทยไม่มีแล้วมันจะออกยังไงดังนั้นเราเรียนพินอินมันจะช่วยให้เราออกเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะทุกคนดังนั้นต่อไปเนี่ยถ้าทุกคนเรียนพินอินเรียนวิชานี้เสร็จแล้วห้ามเขียนภาษาไทยกำกับตัวอักษรจีนเลยนะทุกคนนะต้องเขียนพินอินกำกับแทนนะฮะ ทีนี้ เราไปดูกันต่อว่าเฮ้ยเราซื้ออาจารย์แล้วถ้าหนูไม่เรียนพินอินได้ไหมทำไมต้องเรียนด้วยอ่ะอย่างที่บอกทุกคนไปว่าทำไมเราต้องเรียนพินอินหนึ่งแล้วก็คือมันช่วยให้เราออกเสียงได้ถูกต้องเนาะมันทำให้เราแบบ ออกเสียงได้ชัดเจนนี่บรรทัดนี้เลยนะฮะทำให้ทุกคนออกเสียงได้ถูกต้องออกเสียงได้ชัดเจน แล้วก็ คือ มันจะช่วยอะไรเราอีกคือมันช่วยให้เราแบบ รู้วิธีการอ่านตัวสะกดภาษาจีนนะฮะ ทำให้เราอ่านพูดง่ายๆก็คือทำให้เราอ่านตัวจีนได้คือเนื่องจากที่อาจารย์พูดมาว่าตัวอักษรจีนมันมีแบบวิวัฒนาการมันพัฒนามาจากรูปภาพอะไรพวกเนี้ยคือเรามองมันปุ๊บเนี่ยเรามองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอตัวจีนพวกเนี้ย มันอ่านว่าอะไร เราเจอแล้วเราก็ มันจะอ่านว่าอะไรนะอะไรพวกเนี้ยคือเราเห็นแล้วเราอ่านไม่ออกนะฮะแต่พินอินมันจะช่วยให้เรา อ่านได้ว่าตัวจีนพวกเนี้ยคืออะไรนะฮะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเรียนพินอินโดยเฉพาะคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนแรกๆนะฮะจำเป็นต้องรู้พินอิน แล้วก็จำเป็นต้องออกเสียงพินอินให้ชัดเจนเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานแบบพื้นฐานมากๆนะฮะถ้านักศึกษาเริ่มวิชาเนี้ย ผิดเพี้ยนไปมันก็จะทำให้วิชาอื่นนักศึกษาไม่สามารถอ่านตัวจีนได้ไม่สามารถออกเสียงได้ถูกต้องนะฮะดังนั้นเราจะต้องเรียนพินอินกันนะฮะทุกคน โอเคอาจารย์มีสรุปให้อีกนิดนึงนะฮะ นี่เลยจุดประสงค์ของพินอินว่าทำไมเราต้องเรียนพินอินอย่างที่บอกไปนะฮะสื่อก็จะพูดซ้ำอาจารย์ก็พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งคือ 1. ช่วยให้รู้วิธีการออกเสียงตัวอักษรจีนหรือคำภาษาจีนโดยเฉพาะผู้เริ่มเรียนเนาะ 2. เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสอนเนี่ยเราที่ว่าก็คืออาจารย์เนี่ยอาจารย์สามารถเอา พินอินมาสอนทุกคนได้เพราะว่า มันเป็นสิ่งแรกเริ่มเนาะในการเรียนภาษาจีน เราจะต้องเรียนพินอินและอาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอด อาจารย์ก็จะเริ่มที่ตัวพินอินให้ทุกคนก่อนนะฮะ3คือทุกคนสามารถพิมพ์ภาษาจีนบน มือถือบน iPad บนคอมพิวเตอร์ได้นะฮะหมายถึงว่าเวลาเราจะพิมพ์ตัวจีนอะไรพวกเนี้ย เราจะแบบคือภาษาไทยเราสามารถพิมพ์กอากาขออาขา คออาคาอะไรแบบนี้ได้เลยใช่ไหมแต่ภาษาจีนมันไม่ใช่ภาษาสะกดทุกคน หรือภาษาแบบ อะไรนะภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เราสามารถสะกดได้ใช่ไหม A N T B W E อะไรพวกนี้เราสามารถสะกดได้ใช่ไหมหรือภาษาเกาหลีเราก็สามารถสะกดได้ อะไรพวกนี้ เราสะกดได้แต่ว่าภาษาจีนเราจะไปสะกดยังไงบนแป้นพิมพ์ล่ะเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะ แป๊บนึงนะ พิมพ์ตรงนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันขึ้นเป็นตัวพินอินให้ อุ้ยไปเลย 10% มันขึ้นเป็นพินอินให้แบบเนี้ยทุกคนแล้วเราจะแบบ เราจะสะกดยังไงล่ะมันสะกดไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเราจะต้องรู้พินอินก่อนเราถึงจะสามารถพิมพ์ได้นะฮะเราถึงจะสามารถพิมพ์และสื่อสารกับ หนุ่มจีนสาวจีนของเราได้นะฮะสุดท้ายคือเพื่อค้นหา ในพจนานุกรมเนาะเวลาเราค้นศัพท์อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนพินอินนะครับทุกคน ทีนี้มาดูตรงนี้กันสักหน่อยทุกคนว่าพินอินมันต่างจากตัวอักษรจีนอย่างไรซึ่งอาจารย์ก็พูดไปแล้วว่า พินอินคืออะไรตัวอักษรจีนคืออะไรนะฮะเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงตัวอักษรจีนหรือฮั่นจื้อนะฮะฮั่นจื้อ อักษรภาพนะทุกคนเป็นตัวอักษรจีนยึกยือยึกยือเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเราเรียกว่าตัวอักษรจีนแต่พินอิน เป็นตัวอักษรโรมันหรือว่าตัวอังกฤษ A B C A B C D E F G อะไรที่เราท่องกันเนี่ยนะฮะจนถึง Z เนี่ยนะฮะ เป็นพินอิน ส่วนตัวอักษรจีนนะฮะฝ่ายแดงของเรามันมีความหมายในตัวหมายความว่าเราเจอมันปุ๊บหน้าตาอย่างนี้ หน้าตาแบบนี้ มันมีความหมายในตัว อ่านปุ๊บรู้ความหมายปั๊บนะฮะ มีความหมายในตัวแต่พินอินมุมน้ำเงินของเรานะฮะใช้ถอดเสียงเท่านั้นหมายความว่า เวลาแบบอยู่ในประเทศจีนนะทุกคนจะไม่เห็นเป็นตัวพินอินเลยนะ นอกจากภาษาคาราโอเกะอะไรก็ว่าไปนะฮะอยู่ในประเทศจีนทุกคนจะเห็นแบบ มันเป็นแบบตัวจีน ตัวจีนทั้งนั้น นะฮะ มันจะเป็นตัวจีนทั้งนั้นเลย
เสียงปากกาแรงจังวะคุณนัท
ดังนั้น ไอตัวพินอินมันจะมาช่วยถอดเสียงเท่านั้นทุกคนมันจะไม่เจอในภาษาเขียนภาษาหนังสือหรือภาษาอะไรร้านค้าภาษาข่าวอะไรต่างๆเลยนะฮะพินอินมีแค่ถอดเสียงถอดเสียงเป็นตัวอักษรโรมันตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็พินอินเนี่ยมันจะบอกวิธีการอ่านอย่างชัดเจนเลยนะทุกคนหมายความว่าเดี๋ยวมา บทต่อไปทุกคนจะได้เรียนว่าเฮ้ย เสียงพยัญชนะ มันออกเสียงแบบไหนเสียงสระออกเสียงแบบไหนเสียงวรรณยุกต์ออกเสียงแบบไหนรวมกันแล้วมันออกเสียงแบบไหนมันมีวิธีอ่านอย่างชัดเจนนะฮะส่วนตัวอักษรจีนเนี่ย มันไม่สามารถรู้วิธีการอ่านจากตัวอักษรจีนได้คือมองปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า ไอตัวพวกนี้มันจะอ่านว่าอะไรนะฮะดังนั้นเราต้องเรียนพินอินอาจารย์เน้นย้ำอีกรอบว่า เริ่มเรียนภาษาจีนเราจะต้องเรียนพินอินกันนะฮะทุกคน ทีนี้ ก่อนจะไปดูคำถามนะฮะ เราไปดูสักหน่อยว่าอันนี้อาจารย์กันคร่าวๆกันนะเดี๋ยวบทต่อไปเราจะได้เรียนกันว่า ส่วนประกอบของพินอินมีอะไรบ้างนะฮะ อ้าวสไลด์หายไปไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน รอโหลดอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะโหลดนานเลยโอเคมาแล้วมาแล้วทุกคนอย่างที่บอกไปในสไลด์ก่อนหน้านั้นว่าคำว่าพินอินนะฮะพินมันคือผสมประกอบรวมนะฮะยิน แปลว่าเสียงแต่ถ้าแปลตรงตัวพินยินจะแปลว่าเสียงที่มันผสมเข้าด้วยกัน เสียงที่มันรวมเข้าด้วยกันเสียงที่มันประกอบไปด้วยเข้าด้วยกันนะฮะแล้วมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะทุกคน มันประกอบไปด้วย3ส่วนนี้นะทุกคน นี่อันนี้คือตัวจีนนะตัวฮั่นจื้อนะฮะ นี่คือพินอินคือจะทำให้เราอ่านตัวจีนข้างบนได้3ส่วนของพินอินมีอะไรบ้าง1เสียงพยัญชนะทุกคนอาจจะเพิ่มคำว่าเสียงให้อาจารย์หน่อยนะเสียงพยัญชนะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงพยัญชนะจีนมีกี่ตัวฉันจะไหวไหมกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราท่องมาแล้วนะฮะมาดูกันว่าเสียงพยัญชนะในภาษาจีนมีน้อยหรือมากกว่านะฮะ มีเสียงพยัญชนะนะอย่างในที่เนี้ย ก็เป็นตัว P เนาะเป็นตัว P 2เสียงสระ เสียงสระเราจะขีดเป็นตัวนี้นะฮะ IN เป็นเสียงสระ มาดูกันว่าสระในภาษาจีนมีกี่ตัวเราจะท่องไหวไหมตอนเด็กๆอาจจะท่อง R R E E อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าภาษาจีนมีอะไรบ้าง และสุดท้ายคือเสียงวรรณยุกต์ทุกคนอยู่ด้านบนเหมือนภาษาไทยเราเลยนะฮะ ดังนั้นองค์ประกอบของพินอินประกอบด้วย3เสียงก็คือเสียงพยัญชนะเสียงสระและก็เสียงวรรณยุกต์รวมกันกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าพินยิน ดังนั้นเดี๋ยวบทต่อไปทุกคนจะได้เรียนเสียงพยัญชนะว่ามีเสียงอะไรบ้างมีวิธีการออกเสียงอย่างไรบ้าง ซึ่งทุกคนจะต้องฝึกฝนออกเสียงเยอะๆนะฮะถึงจะสามารถออกเสียงภาษาจีน มาตรฐานภาษาจีนกลางได้ถูกต้องแม่นยำนะฮะ โอเคสรุปคร่าวๆวันนี้ก็คือพินอินประกอบไปด้วย3ส่วนนะฮะส่วนที่เป็นเสียงพยัญชนะเสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์และคลิปต่อไปเดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่า แต่ละเสียงมันออกเสียงว่าอะไรนะฮะ ทีนี้ก่อนจะจบอันแรกนะฮะ เราจะสรุปให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะฮะ สรุปบทเรียนของบทนี้นะฮะ พินอินคือระบบถอดเสียงภาษาจีนกลางเป็นตัวอักษรโรมัน หรือเราพูดง่ายๆว่าพินอินก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ทำให้เราสามารถอ่านตัวอักษรจีนได้ พูดง่ายๆว่าเป็นคาราโอเกะของตัวอักษรภาษาจีน ตัวอักษรจีนยึกยือยึกยือนะฮะ พินอินมี 3 ส่วนหลักด้วยกัน คือเสียงพยัญชนะ เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะฮะ ซึ่งเราจะได้เรียนในคลิปถัดๆไป 3 พินอินเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้เริ่มเรียนภาษาจีนนะฮะ ซึ่งจะสามารถทำให้เรารู้ว่าตัวจีนตัวนั้นๆ ออกเสียงหรือว่าอ่านว่าอย่างไรนะฮะ แล้วก็จะสามารถทำให้เราออกเสียงภาษาจีนกลาง ภาษาจีนแมนดารินได้อย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็นี่ช่วยให้ออกเสียงถูกต้องนะฮะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าคำว่าภาษาจีนแมนดาริน ภาษาจีนแมนดาริน Chinese Mandarin เนี่ยไม่ใช่ส้มนะฮะทุกคน ใช่ ภาษาจีนแมนดารินก็คือภาษาจีนกลาง ภาษาจีนมาตรฐานที่เราพูดกันเนี่ยนะฮะ คือภาษาจีนมันก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามีหลายสำเนียงเนาะ แต่ละสำเนียงมันก็จะมีแบบชื่อทางการแตกต่างกันไป แต่ว่าที่เราเรียนหลักๆก็คือ Chinese Mandarin นะฮะทุกคน ทีนี้ฝากคำถามให้ทุกคนไปทวนตัวเอง อันนี้ไม่ใช่การบ้าน ไม่ใช่แบบฝึกหัด แต่ว่าให้ทุกคนไปทบทวนตัวเองสักหน่อยว่าพินอินมีไว้เพื่ออะไร 2 พินอินประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ มีแค่นี้เลยสำหรับบทนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ เราจะเรียนเรื่องเสียงพยัญชนะ เสียงสระ เสียงวรรณยุกต์ต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ 再见 นะฮะทุกคน